ถ้าคุณเจอแมววัดกระโดดข่วนหน้ารถแบบนี้ ห้ามสตาร์ทรถเด็ดขาด นี่คือความลับสุดสยองของเจ้าส้มจี๊ด แมวส้มหางกุดลายยันต์ห้าแถว ที่ชาวบ้านลือกันว่าให้เลขเด็ดแม่นทุกงวด แต่ความจริงกลับน่าขนลุกกว่านั้น เมื่อหลวงพี่แอบตั้งกล้อง Night Vision ในคืนวันโกน ภาพที่บันทึกได้ทำเอาเจ้าของรถเก๋งคันล่าสุดถึงกับเข่าทรุด เพราะขณะที่ส้มจี๊ดกำลังส่งเสียงขู่กรรโชก และตะปบเล็บใส่กระจกหน้ารถอย่างบ้าคลั่ง มันไม่ได้กำลังเล่นซน แต่มันกำลังกระโดดตบเงาดำปริศนา รูปร่างเหมือนมือผีที่เกาะแน่นอยู่บนพวงมาลัย ส้มจี๊ดแยกเขี้ยวสู้ยิบตา ยอมเอาตัวกระแทกกระจกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเงามรณะนั้นสลายไปพร้อมเสียงกรีดร้องที่ไม่ได้ยิน ทิ้งไว้เพียงรอยเลือดจางๆ จากเล็บที่ฉีกขาดของมัน ส้มจี๊ดไม่ได้กำลังใบ้หวยให้ใครรวย แต่มันยอมเจ็บตัวเพื่อปัดเป่าความตาย ไม่ให้ก้าวขึ้นรถไปพร้อมกับคุณ รอยข่วนบนรถจึงไม่ใช่ตัวเลข แต่คือเครื่องรางช่วย